เอาคนมีบุญนี่ท่านว่าปลูกแตงโมก็แดงขายน้ำแข็งก็รวยซื้อหวยก็ถูกเลี้ยงลูกก็โสไม่ได้โยมเอออยู่ที่ไหนก็มีแต่คนเกลียดชังท่านว่าเนาะเอาคนมีบุญเป็นเด็กก็ชื่นชมเป็นหนุ่มก็สดใส แต่เป็นหนุ่มก็เข้าท่าราก็วุ่นวายตายไปก็ไม่สงบโยมเออนี่คนมีบุญเป็นสุขตอนตื่นส้มชื่นตอนสายสบายตอนเพลเยอะเอามาต่อผ้าป่านั่นแหละจะดีโยม คนไม่มีบุญบูดในตอนเช้าเน่าในตอนนี้ยังต่างดอกผมงอกไม่ยังต่างใบ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับได้พระอีกนะครับนี่
แต่สวรรค์ยังต่างชั้นเป็น
เก้าสิบเก้าบาทได้ลูกนิมิตจำลอง
ฝาแฝด
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ใส่ได้ผ้ายันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้
ยังต่างใจ เอานี่ยังต่างดอกผมงอกไม่ยังต่างใบ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับได้พระอีกนะครับนี่
แต่สวรรค์ยังต่างชั้นเป็น
เก้าสิบเก้าบาทได้ลูกนิมิตจำลอง
ฝาแฝด
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ใส่ได้ผ้ายันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้
ยังต่างใจ
บูชาโฉนดที่ดินหนึ่งร้อยบาทรับเหรียญ
เกิดมาขอทานเพราะว่ากรวดน้ำบุญกุศลไม่เคยขาดเลย
เป็นที่ระลึกนะครับนี่เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ
นะ ดังนั้นให้เราเป็นเศรษฐีก็
มีวัดเดียวเท่านั้น วัดอื่นนี่ก็มีแต่พระผงนะครับนี่บางที
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้
ถือแค่ทองลงมาปิดลูกที่สองหน้าโบสถ์ลูกที่สามอยู่ขวามือพี่น้อง พี่น้องเราที่ลืมกระเป๋าสตางค์ก็
ถ้าใครคิดว่าตัวเองดวงไม่ดี ตลอดปีที่ผ่านมา อยากจะ
ผู้ใด
ประเคนพระคุณเจ้าเลยเมื่อประเคนเสร็จแล้วโยมก็จะได้รับพรเป็นลำดับสืบต่อไป
อ้าวอ้าวไม่ว่ากันโยมเนาะ ก็ใช้เสียงให้เป็นทานมานานแล้วโยมเนาะ ก็หลายวันละก็บอกแล้วว่าอย่าไปขยิบหลายวันสองวันแรกนะ ไม่ค่อยพูด ก็ยิบใหญ่โยมนี่วัด ได้ครึ่งงานแล้วเสียงหายหมดเลยโยม อาจจะไปลูกนิมิตลูกที่สี่ก็มาลดน้ำมนต์ต่อนะโยมเด้อ มาหยดน้ำมนต์ซะต่อเนี่ยปล่อยไปลูกที่สี่ นี่หลวงพ่อกำลังว่าพรมน้ำมนต์ให้ครับสาธุชนคนใจบุญอยู่โยม
สัพ
บูชาเนาะ
สังฆปะจงโหปนะโสย
บูชาก็เก้าสิบเก้าบาท
มณิสังวโสยะถา
สาย โยมใส่ให้หลวงพ่อโจกให้ท่าน
จากพระคนละสามหนจะได้ยกสังฆทานขึ้น อาจะได้ยกสังฆทานขึ้นโยม อย่าเพิ่งถวายเด้ออย่าเพิ่งถวายโยม
เก่าเราเก่าทั้งนั้น
โยมที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาถ้าอยากจะทำบุญถวายสังฆทาน
นะวันนี้จึงถือว่าเป็นโอกาสดีเราได้มาทำบุญร่วมกันแล้ว นะเราได้มาร่วมฝากชื่อร่วมเป็นบุญได้มาฝากทำเป็นบุญร่วมเป็นกุศลด้วยกันเนี่ยวันนี้
พ ระคุณเจ้าก็เชิญตั้งแต่ต้นปีได้เลยเชิญเลยจ้า ตามกำลังศรัทธายกสังฆทานขึ้นจะได้ตั้งนะโมสามจบไปพร้อมกันเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปว่าตามทานังเม ปริสุทธัง สุทินัง วัตเมตานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานัง โห ตุสา
ไม่สบาย
ตั้งใจสาธุ
นี่เราก็มาทำบุญสะเดาะเคราะห์ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยออกไปจากชีวิตเรา
ครับครับ
มาญาติโยมมา มาญาติโยมมาฉันขอทุกคนแม่โยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องเอาแวะฉันทัว โยมโอ้โมทนาโยมพ่อไง โยมพ่อมาแต่เมืองช้างไทยโยมไปลอยทุกข์ลอยโศกโยม เอามาญาติโยมมาเอามาทั่วโยมมาโยมไหนที่ผมสมมติก็มาโยมมา
แวะแวะกันเข้ามาก่อนนะจ๊ะเอาแวะแวะกันมาก่อนนะจ้า เออนั่นเห็นไหมคุณพี่ชายก็ได้ของขวัญกล่องใหญ่เออนั่นแหละดีโยมของขยันด้วยนะ ขยันไม่มีวันตกก็ให้แจกญาติโยม ใบละยี่สิบบาทโยมอ่าใบละยี่สิบบาทอ่าตอนนี้เจ๊สาวสวยของเราก็เดินมาแล้วเออบอกคณะกรรมการเลยจะเอากี่ใบ อ่าใบละยี่สิบบาทโยม เอาซื้อลงไปข้างล่างนี่เลยจ้ะเออ เดี๋ยววางให้